นะธรรมชาติเนี่ยเวลาที่ร่างกายภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเริ่มจะอ่อนแอ จากวัยชรา เราก็จะมี สุขภาพที่อาจจะไม่สามารถที่จะ เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันพอที่จะให้เกิดเราแข็งแรงได้ก็อาจจะมีบางครั้งเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งร่างกายของเราเนี่ยจะมีเรียกว่ามีเชื้อต่างๆเชื้อโรคอะไรอาศัยอยู่แม้แต่ภูมิพยาธิเต็มไปหมดเลย นั่นแหละวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมนี่คือรูปธรรมส่วนนามธรรมเนี่ยก็คือถ้าเราไปจับต้องอุปทานนู่นนี่ นั่นอ่ะก็จะมีการเสื่อมเป็นเรื่องของสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงแต่การจะถึงพิจารณาถึงธรรมะของพระเจ้าได้สำคัญจริงๆนะก็คือว่าจะต้อง ละความชั่วให้ได้ให้หมดเลยให้ได้ซะก่อนแล้วก็เจริญสิ่งที่ดีๆเป็นกุศลแล้วก็ภาวนาภาวนาทำขึ้นในใจอยู่บ่อยๆ ตรงนี้แหละสิ่งสิ่งที่ เอ่อเป็นมนุษย์แล้วควรจะเข้าศึกษาพุทธศาสนาและเพื่อนิพพานเพื่อจะให้สิ้นสิ้นเวรสิ้นกรรมสิ้นการเวียนว่ายตายเกิดคือดับตัณหาได้เนี่ยเพราะงั้นจึงควรจะต้องพิจารณาเรื่องอริยสัจสี่ให้ดีกันนะครับ เราก็ เดี๋ยวเราก็อายุมากแล้วเราก็ต่อไปแล้วก็ต้องตายเพราะฉะนั้นมีโอกาสบอกสิ่งดีๆได้ ดีกว่าให้ธรรมะจึง เนี่ยชนะการให้ทานทั้งปวงนี่เองนะครับสำคัญคือตัวเองต้องเข้าใจนะต้องเปิดสัมมาทิฏฐิให้ถึงให้ได้ครับ